โอเค take 2ก็ขอดีสวัสดีครับและกราบสวัสดีทุกคนครับรับชมหมู่หนึ่งนะครับ สำหรับที่จัดเทียร์ค้างคาจากตอนที่แล้วนะครับ
อ๋อ
ก็มาจัด ต่อตอนที่แล้วเลย ต่อไปเร็วมะ
ไม่ไม่ วันนี้ไม่ได้ทักกันก่อนเลยนะว่าจะอัดกี่ทุ่ม
ไม่ไง ก็เทียวมันเหลือเยอะให้กูทำไง
โอเค
อาวีมี100 กว่าตัว
เลียวมากเหรอ อยู่พอได้อะ
เอาเร็วมะ เร็วมะเลทแรงนะถ้าไม่ได้สู้กับพวกที่
มัน
damage แรงๆจะจัดอะ
ใช่ แต่ถ้ามันโดนชุดเดียวมันก็บางอะ มันเป็นตัวที่เข้าแล้ว
เออมันบางแต่มันแรง
ใช่
อ่ะผมให้พอได้แล้วกัน
ก็ พอได้อะ ซุป
ซุปกากกูชุบกาก
ไม่ แต่ถ้าสำหรับคนเล่นเป็นอ่ะ มันเป็นตัวที่ เหี้ยเลยตัวหนึ่งเลย
ไม่ไอตัวเฮียเนี่ย
คนที่เล่นเป็นอ่ะ
คนเล่นเป็นมีน้อยเว้ยตัวไอตัวมันยาอ่อนเนี่ย
ใช่
ต่อไปแบ็กแมน
อืม
แบ็กแมนกูให้ดี
ดี ดี
ช้างน้ำกูให้ดีธรรมดาต่อไปช้างน้ำช้างน้ำผมไม่
แต่ไม่ดีมาก ใช่ ชอบแรงควรให้พอได้
เดี๋ยวกูเล่นอาวีอะไรกูไม่เคยเจอช้างน้ำมาด้วยรู้แค่มันมีเกม
ไม่คือ ชักน้ำอ่ะมันพอได้แต่มันแบบ ล้างสถานะได้ล้างสถานะ
โอ้ให้พอได้แล้วกัน
อืมใช่เพราะมันแบบ ล้างสถานะเออ หยอด
ยอนยอน
ย่อน
ยอนยอนกู
ตอนนี้เทพนะตอนนี้เทพ
ยอน กูยอนดีชิบหาย
ดีอ่ะ ดีอ่ะเอาง่าย
ให้ไม่แต่ยอนมันตอนมันแรงตอน
แรง
late ตอนต้นไม่ตอนเล่นตอนต้นก็ตัวกระจอกกระจอกตัวหนึ่ง
ใช่ พอ พอได้อ่ะแต่ก็ดีอ่ะ
เอลสูเอลสูเฮียนี่กูให้กากไอ้สัตว์
ใช่
ตัวไม่ได้กากหรอกคนเล่นนะเล่นเป็นยาอ่อน
เออใช่ เช่นผมใช่ไหม
เวเลส เวเลสเหรอเวเลสมันเล่นยากนะ แต่มันแรงมันแรง
นี่ ไวเลสเลดี้ กินน้ำแดงด้วยเหรอ่ะ
เชอะ เวเลสกูเด็ดน้ำแดงด้วย
ไม่ ไม่ รู้ไหมทำไมผมรู้อ่ะ
เพราะ
คุณดูที่สีผมดิ
โอ้ชัดเจนเลย เวเลสกูไปศาลพระภูมิ
เออ
เวเลสเวเลสผมให้ดีแล้วกันมันเล่นยาก
เออ อืม
ลิดดิน
มันล้วง carry ได้ดีอ่ะ
ลิดดินลิดดิน
เลดี้ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้ แต่มันพอได้อะ เรียกสั้นๆว่ากากเลยก็ได้
เฮ้ย
มันดีในพุ่มอะแต่มัน ไม่ได้ดีอะ
เอ้ยต่อไปคิวก็อต
ดีในพุ่มอย่างเดียว
คิวก็อต
คิวคอสมันเป็นตัวที่
มันไม่ได้เก่งนะแต่มัน
ตีป้อมแรง
ได้มัน
ตีป้อมแรง
damage แรงมาก
ใช่เอาพอได้
ให้พอได้มันได้แค่ตีป้อม
เกือบดีอ่ะเกือบดี
บัต
พอได้
บัตนี่ main กูแต่บัตนี่เคยเป็น main กูนะเมื่อก่อนเล่นเป็นแต่ตอน
มันแรงมากปัด
ไม่ตอน late อะถ้าออก
แรง
damage อะแรงมาก
แรงใช่
กาปติที่แบบ
แต่
ทุบทุบทุบแล้วนะถ้าทุบแล้วค่ามันจะได้ ulti กลับมาใหม่
แต่
ยังดีนะไม่ทุบ
แต่ บัตมีข้อเสีย
ยังดีนะ
เอ้ยแต่บัตโคตรดีเลยอะถ้ามันดีอะดีดีมาก
ก็ อ่ะ ให้ดีมากแต่ไม่ให้ดีชิบหาย
ดีมาก
เทวนา
เออ
เทวนาให้ดีชิบหายตอน late โคตรแรง
ใช่
เออร์เล
ตีป้อมดีด้วย
มันตีป้อม skill หนึ่งไหมเออร์เล
เออร์เลเออร์เล
เออร์เลไอตัวปัญญาอ่อนที่กูโคตรเกลียดเลย
เอา พอได้พี่ชายพอได้
ไอเออร์เลอร์นู่แวน แวนเวทจะ
เวนเวทแรงนะเอาจริง
อ่ะ ไม่แวนมันจะมีคนสองประเภทเว้ยเคยพวกที่เล่นกายภาพกูเล่นเวท
เออ
ถ้าเล่นเวทอ่ะกูจะให้ดีใช่ไหม แต่จะให้ดีมากเพราะเขาไม่ได้เล่นเวทกันทุกคน
ใช่
สกัด
ผมเล่นเวทนะ
เวทมันแรง
สกัด
เวทมันแรงสกัดสกัดเวทอะ
แต่ เวทแรงนะ
ไม่ได้แรงธรรมดาแรงชิบหายเลยด้วย
สกัดเวทแรง เออแต่ ถ้ามันออกเวทมันไม่มีความถึกอะ
ต้องให้พอได้พอ
ใช่
เอ้ย ตัวนี้
เบาดับคุณปู่
เบาดำก็เฮียละไอสัตว์ มูเลน
อ๋ออ๋อ ตุเลนตุเลน ร้อนร้อน
มูเลนมูเลน
ตอนนี้
มูเลนแรงนะจริงๆอะ
ใช่
เป็นตัวที่แบบเข้ามาแรกๆเลย
อืม แต่ สำหรับผมนะ กาก
กูผมก็ว่ากาก คาเฟนี่คาเฟนี่เล่นทีไรไม่เคยรุ่งนะ เนี่ยเว
แต่ถ้ามันอยู่ทีมผมมันจะรั่ว
ลาคุณเจอคาเฟนี่เนี่ยแบบคุณเคยกลัวบ้างไหม
กลัวเฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวเพราะอะไรรู้เปล่า
เนี่ย เพราะ
ไม่ที่ผมกลัวเพราะอะไรรู้เปล่า
คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่นโอเมน
ไม่ไม่ที่ผมกลัวคาเฟนี่เพราะ อะไรนะ มันเป็นคู่กับ ทูเลนเอ้ยโอเมนอะมันเป็นคู่กับโอเมนอะ
ไม่คาเฟนี่เนี่ย
ผมเลยกลัวโอเมน
คาเฟนี่ผมให้พอได้
ใช่แต่ไม่ดีดีมากแต่โอเมนอะดีมาก
วีโลวีโล วีโลกากกูให้กาก
ใช่นะเดี๋ยว ตัวอะไรนะเออ
วีโล
วีโล กาก
อะยิ่งตอนแม่งตายยิ่งตอนแม่งตายเกิดโคตรกากเลย
วีโล ไม่ไม่ วีโลออกมากี่ปีนะวีโล
เฮ้ยไอตัวต่อไปตัวเหี้ยอะไรวะ
อะไรนะ
ตัวต่อไปตัวอะไรวะ
ไวเลสป่ะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เวเลสไปแล้ว
คือมันมีรู้ไหมมันมีกี่ท่า
เออผมรู้ผมเคยดู TikTok มาอยู่เฮ้ยผมจะเรียกว่า
หกท่า
Wonder Woman V2
เอา ดีอ่ะดีอ่ะมันดี
เฮ้ยแต่มันเล่นยากนะคุณตัวเนี้ย
เออแต่พอได้อ่ะสำหรับคนเล่นไม่เป็นก็ อย่างเช่นผมเนี่ย
<laughs>
แจกไป20กว่าตัวเอ้ยไม่ใช่
ต่อไปครับเอมิลี่ เอมิลี่ผมให้พอได้
เอ้ย คุณรู้ไหมเอมิลี่นะคือเผ่าอะไร
เผ่าสกายเปียมั้งกูจะรู้ไหมเนี่ย
เฉลยไหม
เฉลยเลย
มันคือเผ่า
กูน
เผ่าอะไรนะ
เผ่าไซบอก
เผ่าซูเปอร์ไซย่า
เออจบข่าวไอ้สัตว์ ต่อไปแรด
มัน
แรดผมให้พอได้ครับ
เออ มันเป็นตัวที่โกงนะ
มันโกงแต่ไม่รู้ทำไมเอสบีบอกกาก
เลสอะ เออใช่ ไม่แอดวีเขาโดน ตัวนี้ฆ่าบ่อยเกิน
ฉีฉีผมให้ดี
ใช่แต่ไม่ดีดีมาก
เทน เทนเทนเคซี่สกิลทุบโคตรแรงเลย
อืม
แต่หมดเอาหมดปกติไง
แต่ เออแต่ คุณรู้ไหมทำไมเทสต้องมีโล่กับดาบอ่ะ
เพราะมันจะกลายผู้กาโร่
ไม่ ถ้ามันไม่มีโล่กับดาบมันก็สู้ไม่ได้
จบข่าวเอ้ยเอาเขาเลย ผมให้พอได้ต่อไป
อืม
ตัวเฮียวเนี่ยกัปตัน
ไม่มันคือเออใช่กัปตันนะมันวางเรือได้ คุณรู้ไหมมันคือใครอะ
มันคือ
มันคือแจ็คสเปโร่ตอนก่อนตอนแก
งั้นกูให้ดีโรเจอร์ โรเจอร์ทำนี้
แต่เดี๋ยวนะ มันชื่อลูปอะไรนี่ไม่ใช่อะ
เอาไม่ใช่ลูกเด้อ
โรเจอร์
โทษช่วงนี้ติดมันพิษ
โรเจอร์มาจากไหนวะ
ลุกผมให้ดี มาหลอก
ใช่
มาหลอกผมให้ดี นาคอสผมให้ดีมาก
ใช่
เปน่า
ส่วนไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนโมเดลละ
มันไม่ได้เปลี่ยนโมเดลมันเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนชื่อด้วย
เฮ้ย
เปน่าเปน่าโดนลบออกแล้ว งั้นผมจะมันเป็นฮีเลนแล้วกันนะ
ไม่ผมให้ดีมากข้อหาสวยเออไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมให้พอใช้แล้ว
เออพอได้
มูลาดออนอะไรไอ้เหี้ยไอ้ตัวขยะ
เอ้ย ไม่รู้ไหมทำไมมูหลาถึงเป็นตัวขยะสำหรับหลายคนอะ
สลับกูด้วยประเด็นอะ
ไม่เออรู้ไหมทำไมมันเป็นตัวขยะ
ไม่รู้ดิทำไมวะ
เพราะไม่มีใครเอา
ไอตัวขยะที่ไม่กากนะ
เออ
ต่อไปคิกซี่ คิกซี่ดีมาก
คิกซี่ ดีนะเบลอ เอ้ยแล้วคุณรู้ไหม
กิลเดอร์
คิกซี่เป็นเผ่าอะไร
มึงอย่าเล่นมุกเยอะกูขอร้อง กูต้อง
โอเค
แป๊บหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครอยากรับชม EP 3นะครับ ติดตามคลิปต่อไป โอเค บาย